สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ภารกิจแรกนะครับ อยู่บ้าน ได้มีด บ่ออกไปข้างนอกครับผมเพราะว่า ระมัดระวังโรคภัยพี่น้องเอ้ย โควิดโควิด มื้อนี้สิเอาต้นบักถั่วออกครับผม นี่ สิปลูกใหม่ครับ สิทำความสะอาดเบิดพี่น้อง ออกเบิดพี่น้องครับ สิลงไหม มันโดนแล้วมันเฒ่าแล้ว อันนี้ก็สิ หมองนี้ก็สิเอาออกครับ นี่บ่พอสิเป็นดอกพี่น้องมันมันบ่ได้สารอาหารแล้ว เหมือนเขาก็เป็นดอกอยู่แต่มันบ่ใหญ่ สิปรุงดินใหม่ครับ หมองนี้สิลงบักแปบ หมองนี้สิลงบักแปบสีม่วงครับ บักแปบสีม่วงไหมพี่น้อง นี่เอาออกใหม่เบิดแล้วนี่ ปลูกเอาใหม่เนาะพี่น้องเนาะนี่ครับบักบวบบวบกลมครับที่ผมปลูกใหญ่แล้วเด้อบวบ สิได้แนวบ่พี่น้อง บวบกลมครับผม นี่ ได้ซ้ำนี่ล่ะครับ แดดบ่ค่อยได้ปานใดทั้งนี้ ได้จักหน่วยก็เอาเนาะพี่น้องเนาะ บวบกลม เอาละครับพี่น้องครับ เก็บบักทั่วก่อนดึงบักทั่วออกเบิดแล้วบัดนี้ เอาออกเบิดเลยบัด ปลูกใหม่ โอเคครับ ออกเรียบร้อยครับ วันนี้ก็สิปรุงดินใหม่ครับ เอาดินใหม่มาลง จัดแปลนใหม่ อันนี้ที่แรกว่าสิซับเป็นปุ๋ย เอาเป็นปุ๋ยผสมกันนี่แหละพี่น้อง อ่าก็จะได้พันธุ์ใหม่ขึ้นมาเนาะ พี่น้องครับ ว้ายออกไง ออกแล้วเกี่ยงเกี่ยงมันลิ้น มองนี้ปลูกบักฮุ่งวันนี้ผมก็เลยสิปลูกอ่าเอาดินเก่าออกครับ เอาดินที่เฮาผสมใหม่ใส่ปุ๋ยใส่หยังใหม่ เอามาลงแทนนะครับ มองนี้ผมสิปลูกอ่า บักทั่วผ้านะครับบักทั่วมีด ฝักนี่ใหญ่นะครับพี่น้อง เดี๋ยวดินใหม่มาลงให้เขาขึ้นทั้งนี้ก็จิปักหลักให้เขา ขึ้นใกล้ๆบักบัวกลมนี่แหละครับ อันนี้คือหม่องปลูกเอ่อ ทั่วมีดหรือทั่วผ้าครับ เบิ่งมันสิสำเร็จบ่พี่น้องครับ อันนี้ก็สิลงบักแปบ แปบม่วงครับ ผสมดินไม้เบิดครับพี่น้องครับ เพราะมันโดดแล้วมันเสื่อมแล้ว อ่ะลุยต่อครับ ครับแล้วเราก็ผสมดินครับ นี่ได้ก่อนการขั้นตอนการผสมดิน พึ่งไว้ ผสมใหม่ทุกครั้งที่ปลูกพี่น้อง ย่านบ่งามเนาะเบิดสภาพดินครับ อันนี้ก็เอา ต้นแค่จักสิย่างมาย่างพี่น้องเอามาลงแทนบักฮุงครับ มื้อนี้ปลูกไปแล้วครับเฮ็ดต่อมื้ออื่นเนาะ มื้อนี้เอาตั้งแต่ ต้นไม้ออก แล้วก็พรวนดินผสมดินหน่อยนึง อันนี้บักถั่วก็มาวางไว้เป็นปุ๋ย นะครับ มื้ออื่นกับ มื้ออื่นก็ลุยต่อพี่น้อง ครับ นี่เอาออกเบิดแล้วพี่น้องครับ เกี่ยงมิลินนะ มื้ออื่นปรับปรุงต่อลงเม็ดเมล็ดมื้ออื่นลงเมล็ดได้นะครับ ครับผมสวัสดีครับมื้อนี้เป็นมื้อที่สองนะครับหลังจากที่ผมเตรียมลงพืชใหม่นะครับ หลังจากบักทั่วที่มันเบิดสภาพแล้วตามอายุครับที่นี่ก็สิได้ลงชุดใหม่ ปรับปรุงดินใหม่เสริมปุ๋ยใหม่ แล้วก็สิได้หลุมใหญ่นี่สิได้ปลูก บักทั่วผ้าน้ำครับทั่วมีดทั่วผ้า แล้วก็โอ้ยหลายอย่างอยู่พี่น้อง อันใดพอลงได้ก็สิลงแซมๆกันไปเนาะพี่น้องครับ อ่ะลุยกันต่อครับ พี่น้องครับขุดหลุมเรียบร้อยเตรียมดินเรียบร้อยดินผมมักไว้ตั้งเมื่อคืนนี่เตรียมเอาผสมไว้นะครับ มานี่นี่นี่คือในถั่วพร้าครับ พี่น้องหลายคนอาจจะเคยปลูกเนาะผมมาเที่ยแรกของผมครับ สิมาลองปลูกในกรุงเทพเบิ่ง เฮ็ดทางให้เขาเบิ่งสิใหญ่บ่พี่น้องครับ เฮ็ดใหญ่เนาะ ถั่วพร้า นี่ครับ แล้วก็รูปเขาครับผมสำหรับผู้ที่ไม่เคยเห็น ที่เป็นลักษณะนี้ครับ นี่ครับ มีเงานิดนึง เพิ่นว่ากินฟักอ่อนได้ครับ ฟักอ่อนเอาไปซุปคือบักแปบคือบักมี่นี่เพิ่นว่า หน่วยแก่มันในมันก็เอามาต้มมาเฮ็ดของหวานมาต้มกินซื่อๆก็ได้ ก็แบบถั่วดำถั่วหยังเท่านี้แหละครับ นี่ ใหญ่งาม งามกว่าสอบคนนี้พี่น้องนี่ ถั่วพร้านะครับ สิลองเบิ่งสิได้ผลบ่พี่น้องครับไปว่าแล้วไปลุยกันครับ อันนี้ผมก็สิลงเพื่อไว้ครับเพื่อบักหอยทากกินแน่ เพื่อบ่คืนแน่เนาะ จะค่อยลบออกเอา ครับผมสุดท้ายครับเพราะว่าบ่มีหยังพี่น้องครับ ก็นอกจากว่าปลูกซื่อๆเนาะเตรียมดินปลูกทายไปก็พี่น้องเพิ่นก็ฮู้ๆอยู่ เพียงแต่ว่าผมอ่าช่วงนี้เพิ่นบ่ให้ ออกข้างนอกบ่จำเป็นอีหลีนะครับไปซื้อของสิออกไปได้แต่ว่าคันสิไปถ่ายคลิปเฮ็ดกิจกรรมข้างนอกแบบโฮแซวคือเก่าเนี่ยก็ เอ่อบ่ได้นะครับทาง ก็พี่น้องก็ฮู้ๆกันอยู่ครับผมเนาะก็เพื่อว่าป้องกันโรคบ่ให้มันระบาดนะครับ บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้แต่เพียงแต่ว่า รายงานให้พี่น้องได้เห็นว่าผมปลูกพืชใหม่ผมปลูกปลูกบักถั่วใหม่ เอ่อบักถั่วพร้าแล้วก็พืชที่ว่าบ่เคยปลูกเสียมาลองนะครับ เวลามันใหญ่ติปิขึ้นพลาสิถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับขอบคุณสำหรับพี่น้องให้แรงใจครับ เบิ่งบักบวบ ส่งท้ายครับนี่คือต้นบักบวบกลมนะครับ บวบพันกลมพี่น้องเสิร์ชเบิ่งก็ได้เด้อพี่น้องเด้อค้นหาเบิ่งก็ได้บวบกลมว่าซั่น หน่วยกลมๆงามงาม มาลุ้นกันว่าสิเป็นหมากบ่ครับ ยอดก็งามอยู่เด้พี่น้อง ครับ เขาบ่ได้ดินธรรมชาติเนาะพี่น้องมันก็ได้ดินแบบเขาเอามาปรุงเอาไหม ก็สิได้ระดับหนึ่งแค่นั้น แล้วก็หมองนี้มันบ่ได้แดดเท่าที่ควร บ่ฮู้ว่าบักบัวมันมักแดดบ่บุ แต่ว่าที่จริงมันก็ได้อยู่มื้อละ สิบกว่านาทีมื้อละยี่สิบนาทีก็ถือว่าใช้ได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือบวบกลมนะครับอ่ะขอบคุณพี่น้องครับที่ติดตามครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับสิได้ล่ำให้พี่น้องฟังแล้วบ่มีหยังเฮ็ดครับผม